สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มางัด มาตัดเห็ดขอนสน เห็ดน้ำผึ้งน้ำยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด UK อีกเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้านี่จ้า ยายแอ๋วก็สิของัดเอาซะดอกจ้าพี่น้องจ้า งัดเอาเลยล่ะค่ะ ถ้าดอกจั่งซี้นั่นเบิ่งขาอวบขาใหญ่ขาขาวงามคือหยังเนี่ยพี่น้อง ยายแอ๋วเอาไปหมกกินแหม อันอันคราวที่แล้วที่มาเก็บนะพี่น้องคลิปที่แล้วนะ เอาไปหมกหมกใส่หมูกับใส่เบคอนพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บ ขาเพิ่นก็กินได้บ่มีปัญหาแล้วจ้ะพี่น้องมึงดูเพิ่นน่ะจ้ะเบิ่งแน่จ้ะอู้ยขาขาวขาอวบคักเด้อค่ะเนี่ยคือขายายแอ๋วล่ะ ขาวๆยาวๆอวบๆ <laughs> เว้าดูเว้าหลายอีกแล้วยายแอ๋วหัวเถิกยังมามีหลายเถอะจ้าแล้วเบิ่งแน่ค่ะพุ่นน่ะดอกบักใหญ่ เทิงอยู่ตอเทิงอยู่นำตอนำโคนต้นไม้เทิงอยู่นำเดินขี้ดินซื่อๆเด้อพี่น้องเนี่ย หลายคักค่ะ โอ้ยมางามแท้ ป๊าดก่อนี่ยังมางามแท้เนี่ย แล้วเบิ่งฮอยอันถูกกินไปแล้วก็มีจ้ะพี่น้อง เป็นดอกใหญ่แล้วยายแอ๋วสิบ่เก็บดอกพี่น้องยายแอ๋วสิหาเก็บเอาดอกน้อยๆ กับดอกตูมเด้อค่ะ นี่จ้ะพี่น้องลางลางก่อเพิ่นก็เกิดอยู่นำเดินขี้ดินจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย พุ่นน่ะเหลียวไปเห็นหลายก่ออยู่พี่น้องเอ้ยยายแอ๋วสิไปจัดการเพิ่นเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดขอนสนเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นเห็ดน้ำผึ้งเด้นี่ อันนี้เห็ดพิษจ้า อันนี้จั่งค่อยแม่นเห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสนน้ำผึ้งพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นสิเกิดอยู่ใกล้ๆกันจั่งซี้ล่ะ พี่น้องจ้าผู้ใดไปเก็บก็สังเกตก็เบิ่งดีๆแหน่เด้อจ้าเบิ่งดีๆเด้ออันนั้นพิษฮอดตายเพิ่นเด้อค่ะนั่น ลางตอนี้ยายแอ๋วเห็นมันเกิดอยู่นำกันก็มีจ้ายายแอ๋วก็ต้องสังเกตดีๆคือกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่จ้ายายแอ๋วก็สิงัดเอาเพิ่น ก็สิงัดเอาอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะนี่ เป็นจั่งซี้ล่ะ คันได้ลองแล้วก็ติดใจแม่ยายแอ๋วก็ได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สิไปแช่อั่นแช่แข็งไว้ นี่จ้ะก่อหนึ่งเอาบ่น้อนี่เนาะ เอาบ่เอาก็ได้ก่อนั่นเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องอ้อมตออยู่ค่ะ นี่ก็ได้ พุ่นน่ะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วที่ยายแอ๋ว เว้าไปบางหันน่ะ เรียงว่าเห็ดเพิ่นเกิดนำกัน นี่จ้ะพี่น้องเห็ดโตนี่คือเห็ดพิษกินบ่ได้เด้อค่ะนี่ กินแล้ว เตรียมตัว <laughs> ไปสวรรค์โลดค่ะพี่น้องนี่ <laughs> พิษร้ายแรงเด้อค่ะ เห็นบ่เพิ่นเกิดติดกันเลยใกล้กันเลยกับเห็ดขอนสนนี่จ้ะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเบิ่งอันนี้งามงามพี่น้องเพิ่นยังหมดอายุแล้วค่ะนี่ แต่ยายแอ๋วก็เอาเพิ่นอยู่เด้อค่ะนี่ขอนสนน้ำผึ้งเพิ่นเกิดใกล้กันก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่มีพิษดอกพี่น้องเนี่ยบ่เกี่ยวกันกับว่าเกิดใกล้กันบ่ใกล้กันดอกยายแอ๋วคิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวยายแอ๋วก็สิไปเป็นหนูลองยาเองเด้อค่ะเอาเรียกเอาดอกงามๆเอานั่นอยู่หั่นซะก่อนเดี๋ยวตัดค่ะเอาสิเบิ่งดูเอาอยู่หั่นซะมีให้เลือกหลายอยู่อันนี้เดี๋ยวโอ้สิเบิ่งเลือกเก็บเอาดอกจ้าพี่น้องเนี่ยอันนี้บ่งัดเพิ่นดอกเลือกเอาดอกงามเพิ่นเอาอันใดพองัดได้เอาก็จั่งสิงัดค่ะดึงเอาหักไปทั่วไปทีบบ่สูญพันธุ์ดอกเต็มป่าอยู่หลายคักหลายแน่ของที่ <laughs> ของที่เพิ่นบ่ต้องการนี่ค่ะ <laughs> หมายถึงว่า <laughs> คนบ้านนี้เพิ่นบ่อยากให้เกิดเด้อนี่พี่น้องฆ่าต้นไม้ทำลายต้นไม้ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่น <laughs> เอ้าตำหักเอาอยู่หั่นซะก่อนเดี๋ยวตัดนั่นอยู่เทิงอยู่เทิงโตซะก่อนเดี๋ยวตัดค่ะอืมงามแท้อันนี้ก็สิเรียกเอาดอกพี่น้องคืองามสุอันเด้อล่ะฮึเอาเอาโทษทีลืมเบิ่งกล้องอีกแล้วเฮ้ยเอานี่ก็ได้โอ้มาเสียวดอกนี่แหมเอาได้แต่ดอกก็เอาซะอ่าโอ้ยขอโทษขออภัยบ่ได้ตั้งใจสิดึงเอ้าดึงขึ้นมาเราก็ดึงหมดเลยสินะเอาเอาหมดนี่ล่ะสินะสิตัดเอาสินะค่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นเกิดนำกันกับเห็ดพิษเด้อค่ะต้องดูดีๆปาดพี่น้องเอ้ยกอนี่ยังมาขายาวขาใหญ่ขาอวบอยู่แท้อยู่หั่นซะก่อนงัดก่องัดงัดมันมันเอามันจะขาอวบๆขาขาวๆอวบๆขนาดยายแอ๋วก็สิงัดเอาโลดแล้วคันขาขาวอวบปานนี้ก็ได้พี่น้องโอ้ยโทษทีจ้ะลืมเบิ่งลืมเบิ่งกล้องอีกแล้วน้องเอ้ยถึกใจยายแอ๋วแล้วถึกใจยายแอ๋วหลายค่ะได้งัดเห็ดขอนสนงัดเห็ดน้ำผึ้งเห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสนก็ว่าไปก้อนสนน้ำผึ้งก็ว่าไปเพิ่นงามงามงามหลายงามหลายนะพี่น้องยายแอ๋วสิพาเบิ่งสะก่อนจังสิงัดเพิ่นจ้ะเต็มเดือนอยู่อยู่ในอันอยู่ในจุนั่นต้นไม้นั่นก็แม่นเด้อนะคะพี่น้องจ้ะอยู่ในเงาต้นไม้ไปเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเต็มเดือนเลยค่ะหลายค่ะหลายหลายเดี๋ยวไปใส่ก็เห็นเด้อบาดนี้ พี่น้องยายแอ๋วสิเอาเพิ่นเทิงขางวดเนี่ยเพราะว่า ไปซิมแล้วกินแล้วบ่มีปัญหาค่ะ โอ้อันนี้เน่าแล้ว ยายแอ๋วกินขาเพิ่นนำได้อยู่พี่น้องบ่มีปัญหาแล้วเด้อจ้า ไม่แพ้นะคะ พุ่นน่ะเบิ่งเห็ดพิษ เกิดอยู่ใกล้กันคักหลาย นี่อยู่ขี้ดิน โอ้ขาเปื่อยขอโทษเอาอยู่โตซะ มันก็งัดโอ้ย สิบ่ให้เก็บให้สะอ่อนได้จั่งใดพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเบิ่งขาเพิ่น เทิงยาวเทิงอวบคือขาคนเก็บเอาโลดเอาโลด <laughs> อวบขาวเอาปานนี้ซะเบิ่ง อ่ะ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิจกเอา หมู่นี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นงามเนี่ย ก็เลยสิจกเอาเพิ่นโอ้ยหยับออกก็ได้โอ้ยสิบื้อแท้ เอ้ยออกหยับขอนออกก็ได้นี่หว่า <laughs> นี่แอ๋วซื่อบื้อตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย ความซื่อบื้อเกินแม่แอ๋วคือสิบ่มีแล้วเด้อจ้า <laughs> เบิดประเทศ เบิดประเทศ <laughs> เบิดโลกก็สิมีแต่ข่อยซื่อบื้อแต่พี่น้อง อีจ้าพี่น้องยายแอ๋วก็สิตัดเพิ่นกันค่ะบัดเนี้ยบ่ได้ก็ตัดให้เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งอันนี้ เกิดอยู่ต่ออีหยังเนี่ยพี่น้องกลุ่มเนี่ยสิเบิ่งดู สิเบิ่งดูค่ะงัดเลยงัดเลยกำลังพอดีพี่น้องไอ้ดอกส่ำนี้ยายแอ๋วมักมัก เฮ้ยเอาอ้อมอ้อมตัวตัวนี้หน่อยหนึ่งก็อ้อม เอาเอาหมดซะนะ อ่ะ นี่จ้าโอ้โหแล้วเบิ่งยายแอ๋วดึงเอา เบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วจ้าพี่น้องพวกเจ้าเห็นนำข่อยบ่จ้า เห็ดหนังไก่หรือเห็ดเหม็นนั่นล่ะจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดหยังก็สร้างยายแอ๋วก็พ้อเพิ่นคือเก่าเพิ่นหลายเต็มป่าอยู่ แล้วยายแอ๋วสิเฮ็ดจั่งใดรู้บ่พี่น้องเก็บเอาเพิ่นซั่นตั่วค่ะ <laughs> ทั้งไปกินนำทั้งให้หมู่นำพู้นน่ะหลายกะด้อ เก็บเก็บเก็บค่ะพี่น้องยายแอ๋วก็สิเก็บแล้วค่ะบัดนี้ก็ได้ จะฟ้าวจะฟ้าวเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะสิเบิ่งดูไปฮอดไส ฮอดหม้องนี้ติ เดี๋ยวเก็บซะก่อนจั่งค่อยสิย่างเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง พอดีอั่นหมู่ยายแอ๋วเพิ่นก็ มัก ยายแอ๋วส่งไปเพิ่นกินแล้วเพิ่นมักพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า จะเป็นไตหญ้าไตหญ้าบ่มี โอ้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 เตะไม้ เดี๋ยวเบิ่งฮอยอิหยังเตะฮอยอิหยังกินพี่น้องเอ้ย นี่ดูพุ่นน่ะฮอยมุน โอ้ยสัตว์ก็สิซิมเบิ่งก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ซิมเบิ่งก่อนนะคือขาวเป็นตาแซ่บแต่เพิ่นเป็นจั่งใดก็สิว่าติข้อยว่า <laughs> สัตว์ <laughs> สัตว์ สัตว์ก็สิเบื่อหญ้า <laughs> กินหญ้าหลายก็เบื่อ เห็นอิหยังขาวๆอ๋อแล้วเบิ่งรอยหักแล้ว เห็นเห็ดสีขาวๆอวบๆก็สิว่า มันคืองามแท้น้อเป็นตาแซ่บแท้ซิมเบิ่งแหน่ก็สิว่าแหล้วข้อยว่า <laughs> อื้อหือดอกใหญ่ ดอกงามเดะ ป๊าดขาแหมป๊าดขาท่านพี่ ใส่อีกเอ้ยทางนี้ โอ้ ระวังปานใดก็แตกก็หักคือเก่า <laughs> แฮ่งระวังแฮ่งหัก <laughs> ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดนางรมอ่อนๆพี่น้อง โอ้ยแบบนี้แสดงว่าหม้องที่ยายแอ๋วเคยไปเก็บปีกายนี่สิออกแล้วมั้งนี่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่จ้านี่ เห็ดนางรมเทาสีเทาค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วหัวเถิก เขามาเก็บเพิ่น เข้าป่ามาประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อเนี่ยพี่น้อง ที่จริงก็บ่ได้ใช้เวลาโดนปานนั้นดอกยายแอ๋วคาแต่ถ่ายวิดีโอเฮ็ดคลิปอยู่ก็เลยช้าจ้ะ <laughs> พุ่นน่ะจ้าพี่น้องเต็มกระตาเลยมีแต่ขาอวบๆอันๆใหญ่ๆยาวๆเด้อมื้อนี้ก็ได้จ้ะ ยายแอ๋วกินขาเพิ่นได้แล้วก็เลยเอาขาเพิ่นไปนำบ่ได้แพ้แล้วเด้อจ้า ขาขาวขาอวบขายาวจ้า บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิได้มาล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังใจให้ยายแอ๋วช่องน้อยๆหัวเถิกๆตลอดมา ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงโชคดีมีความสุขตลอดไปค่ะพี่น้องจ้า จั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ